ลูกๆฉัน อิสระแล้ว หลังจากที่ขังมาตั้งหลายมื้อ ออกมาเบิดแล้วบ่ มีแต่เฟืองมาแล้วจั่งมากวด โอ้ย ดีใจเป็นอิสระ โอ้ ดีใจแฮง ขังตั้งหลายมื้อพี่น้องเอ้ย จนจ่อย มาพี้เฮ้ย ย่างมาพี้ หัวใจน้องนี่ เกือบว่ามันหยุดเต้น
สวัสดีพี่น้อง
ร้องต่อไหมเฮ้ย
ร้องหยัง ร้องเลย
เมื่อเหลือบมองเห็น ให้เด้ ร้องไปทำท่าแบบคือบ่ได้มีไอ้กล้องมีอิหยังจับนี่นะ แบบชิวๆนะ บ่ต้องแนมเบิ่งกล้องอิหยังประมาณนี้นะ เอาหยัง เดี๋ยวออกไปหานางก่อนพี่น้อง นักร้องเฮา เออ ส่องน้องเมย์บ่นะ น้องเมย์ให้มายืนตายยังปีวะ น้องเมย์ขนขาวพี่น้อง อ่ะ ซิมเปิลนะเฮ้ย
ซิมเปิลไงล่ะ
หัวใจน้องนี่ เออ วรรคเดียวก็พอ
เอาวรรคแนวใด
อ่ะ ซิมเปิลขึ้นมาซื่อๆ หัวใจน้องนี่ซื่อๆ
อีหยังวะ
เกือบว่ามันหยุดเต้นนั่นเด้
หัวใจน้องนี่
เออ อ่ะ เบาๆ แบบนี้แหละ
เกือบแม่นมันหยุดเต้น เมื่อเหลือบมองเห็น เขานั้นส่องมาเซิน
เพลงหากินของนาง
อ่านเบิ่งข้างใน หัวใจน้องเกือบหยุดเดิน จนว่าได้ยินเสียงคนเอิ้น
หมุนบนหน้าขาวคุณน่ะไป
ตั้งใจนะ
หนาวมึงเอ้ย
เอาไว้มัน
ปู่
มันกาเนี่ยเด้เฮ้ย บ่ได้
จนสิหมุนเบิด ไปหา ให้คอยพี่ดอก ไปถามความรู้สึกมึงดู หลังจากที่ได้รับของขวัญ แม่ตา ป๊าดโธ่ แม่ตาสิมัดข้าวบ่ จัดไปสิ แห้งอยู่แม่ตา เออ ปิ้นไว้ แห้งอยู่บ่อ้าย
โดย แห้งอยู่ สวัสดีพี่น้อง มัดข้าวก่อน โดย
เป็นแนวใด หลังจากได้ฮับรางวัล
ดีใจหลายขน้อย
ดีใจเนาะ
โดย ดีใจขนาดเลย จะเว้าหยังบ่ถืกแหละ ที่บุญคุณพี่น้องซ่อยผู้ข้า จนเว้าหยังบ่ได้ พี่น้องเอ้ย ผู้ข้านะ มีแต่ว่า
ขอบคุณ
โดย ขอมีแต่ขอบคุณ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่าเบิ่งแยงในครอบครัวผู้ข้ามาตลอด ที่มีพระคุณกับข้าน้อย แล้วก็ข้าน้อยขออวยชัยอวยพรให้พี่น้องทุกคนทั้งพุ้นทั้งพี้ ให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็
ร่ำรวย
ร่ำรวย อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง สาธุ ขออนุญาตมัดข้าวซ่อยเพิ่นก่อน สาธุ อยู่ดีมีแฮง
โอเคอ้าย เพิ่นก็ดีใจหั้นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันได้บ่อ้าย ยังบ่ทันมีเป็นของตัวเองแม่นบ่ ตั้งแต่เป็นโตคนมาว่าซั่นซะ
บ่มีขน้อย
ยังบ่เคยมีจักเทื่อเลยแม่นบ่
โดย บ่เคยพี่น้อง บ่เคยมีขน้อย
ก็สมควรแล้ว อันตื้นตันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เขาให้ขน้อยหนีแต่ยังน้อยๆ พู้นแหละ ไปหักบ่ได้อิหยัง ให้ขน้อยหนีแล้วขน้อยก็หนี หนีไปแล้วก็ขน้อยขึ้นมาก็ แต่อยู่นำพ่อนำแม่ ขึ้นมาก็บ่มีหยัง แต่ขน้อย
ผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือมาน่ะ เพิ่นว่าบ่อยากให้คิดมาก บ่ต้องน้อยใจ
โดย
ในโชคชะตาตัวเอง
โดย
มีแต่สู้ต่อไปแล้วก็ทำความดีต่อไป
โดย โดย
ไป อีหยัง
ขอบพระคุณพี่น้องเนาะที่ให้กำลังใจในครอบครัวผู้ข้า สาธุ ข้าเฮ็ดงานเด้อ ข้ามาขออนุญาต
มัดไปโลด พู้นไปมัดนำบ่าวมีพู้น โห บักหลอดมันคือเก่งแท้วะ โอ้ย เก่งอีหลี หั้นแหละ อ้ายเพิ่นก็ยังบ่เคยมีเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ย ก็เป็นคันแรก มอไซค์คันแรกในชีวิตเนาะ เฮาก็ดีใจนำจนว่าน้ำตาซึม เกย อันนี้ก็สิเป็นบ่าวแมน
สบายดีป้าลุง
เขาคือเกี่ยวไปบ่เบิดวะ ตัวเหยียบลงแล้วก็บ่เกี่ยว แมน มาแล้วก็เอาไป ให้มันแหละมันทั่ว ธนาคาร ATM เคลื่อนที่พี่น้องเอ้ย เอา นับเบิ่งก่อนดู มันครบอยู่ คันมันเกินแล้วเอาคืนมาได้
พอดี
ATM เคลื่อนที่
ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะ
ฮะ
ค่าธรรมเนียม
เออ มัดข้าวไปโลด ขนข้าวซอยอ้ายก็พอ อ้ายบ่เอาดอกค่าธรรมเนียม เพิ่นฝากมาให้อันจ้างเกี่ยวข้าวบ่
แม่
เออ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตอ้ายแมน ฝากมาจ้างเกี่ยวข้าว ก็ได้หลายคนเติบอยู่ดอก ไอ้โม่เด้ บ่มีผู้ฝากบ่
คือบ่ได้เห็นว่าแนวใด
อ้าว หากว่าคันสิเกี่ยวแล้วทักมาบอกเด้อ เพิ่นก็บอกอยู่ บ่ได้ทักไปบ่
จักนำหมอเด้ ทัก
ข้าวแห้งก็สุกหลายอยู่ แล้วเบิ่งจนเต็มถุง เกี่ยวก็บ่ไหวดอก มันเมื่อยเด้ หากใครแต่ข้าวไอ้โม่ไอ้แมนนะ บ่มีหญ้า พี่น้องเอ้ย เต๊ก มาดส่ำใดเดี๋ยวนี้ มาดฮอดไส แน่ มาดเบิดว่าซั่น อย่ามายุ่งกับนักร้องของฉัน ใช่ อย่ามายุ่งกับนักร้องของฉันนะ เป็นกำลังใจให้นางแน่ พอให้นางร้องเพลงให้ฟัง เอี้ยง มัน เฮ้ย มันฮู้ว่าเธอเป็นนักร้องของเองแหละ ในสังกัดของเองแหละ มันละห่วง
คิดว่าเป็น
อีเอี้ยง โอ้ย มึงบ่เคยไปจับหัวไผเด้อ อีเอี้ยงเด้อ เด็กในทีมมึงไม่เคยทำอย่างนี้นะ
เห็นก้มง่อยง่อยเว้นคิดเป็นอย่างอื่นบ่เอี้ยง
สิเจ๊เจียนมายิอันที่อันจิกเฮาไปจักบ่ หรือจิกเทป เอาเฮ้ย ต่อ
พี่น้อง
เฮ้ย
จีบได้มัดข้าวเป็น
โอ้ย สั่นก็สั่นโพด ดอกผ้าจักตอกนี่พี่น้องเอ้ย ได้เอาไปคืนแล้วแหละนี่
ถามบ่าวต้าเด้อ ฮ้านผู้สาวบ่าวต้า
แม่นบ่ แม่น
พาซื้อ
น้อย เส้นสั้นเส้นยาวพี่น้องเอ้ย
เขามัดฮอบเดียวนางหล่อน
จักแรกเห็นก็จะมัดสองบ่แม่นเฮ้ย
ไผมัดสองได้ก็มัดไปสิ
พอมันอยู่ก็ได้ บ่ต้องมัดแน่น เพราะว่าเฮาบ่ได้พาดคือ
เธอสิมาพาดให้เองติหล่อน
ฮะ แม่นแม่น เออ ง่อยบ่า คือจังว่าลืมกันแต่เฮิงนี่เนาะเฮ้ย คือจังลืมกันแต่เฮิงนี่เนาะ
บัดสูตีกันน่ะนะโซ บัดสูจิกกันน่ะนะ
อย่าตีสนิทเขาที่นั่นเนาะ เดี๋ยวเรามัดรอบเดียว มัดบ่เป็นเรื่องของเรื่อง มัดบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย หากลองเบิ่งซื่อ
น้องเอี้ยงน่ะอยากใกล้ชิดคนดัง คนมีเสน่ห์
ดังโพดบ่เฮ้ย
แบบว่าผู้ชายมาเฝ้าหั้นนะ ก็เลยอยากถามวีซ่าจากแม่ ว่าแม่ได้วีซ่ามาแนวใด คือมีผู้ชายไปเฝ้าสินะ
มามัดข้าวซอยหัวหน้าพี่น้องเอ้ย
จักนางสิรอดบ่รอด
รอด ตายเป็นตาย
ฮะ โหลดไพ่นั่นนะ ถ้ารถไม่เป็นตาไม่นะ
จะพาเบิ่งลาวเบิ่งให้ว่ามันโอเคบ่
เขาก็ว่าคือมันได้ไปถามเขา
เข้าโรงเรียนตอนแลงบ่นี่นะ อู้ย ไก่ ของยังบ่ทันอันนี้เด้ โอ้ย เองสงสารมันเฮ้ย เออ บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย ให้มันกินแน่ ขนาดงัวควายก็ยังให้มันกิน งัวควายก็ยังให้มันกิน ตัวมันกะสะเลย สะผ่อนเขา
กินรถทอดเลยนะ เหนียว
มันไม่แห้งเลยน่ะ ปล่อยแล้วก็สิไข่สนั่นนะบาดนี้ โอ้ย ผักแว่นกินกับแกงหน่อไม้ท่านผู้ชม ผักแว่น ทำไม ไม่ต้องเลย ฉันไม่ได้คุยกับเธอ <laughs> แอล โอเค พ่อแม่พี่น้อง ขอบใจหลายๆ พ่อน้องไข่ดาว ขอบใจหลายๆ ที่ติดตามเด้อ ไปซะก่อน